สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO Toys นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจากเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีดัดเป็นสไลม์ไปซะแล้วจากค่ายของ ESPRESTO นะฮะ อี เอส ที ตัวนี้จะเป็นตัวริมุรุนี่จะอยู่ในชุดอะนะ Formal Wear and Base นะฮะ คือเป็นชุดธรรมดามั้งนี่ นี่อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง อ่า อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นอีกข้างหนึ่งนะฮะ ข้างบนแล้วก็ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ตัวในกล่องนะฮะ อันนี้ข้างในก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ นี่ อันนี้ก็คือจะมาเป็นถุงเดียวนะฮะ ตัวนี้นะครับเขาจะแบ่งออกมาเป็น อ๋อ มีเป็นตัว มีหัว มีผ้าคลุม มีฐาน แล้วก็มีดาบนะฮะ ประมาณนี้นี่ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า อ่ะ ตัวชุดนะครับ อันนี้ก็คือจะมาเป็นเหมือนชุดสูทอ่ะ ประมาณนี้ ตัวสีเนี่ยจะไม่ได้ไฮไลท์นะครับ กางเกงเป็นออกกลมน้ำเงิน นะฮะ เสื้อเป็นกั๊กดำแล้วก็เชิ้ตขาว แบบนี้ ที่มือจะถือหน้ากากไว้อันนี้นี่ นี่รายละเอียดจะประมาณนี้ รองเท้าเป็นบูทแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีผ้าพันคอสีฟ้าที่คอ นะฮะ ตัวเชือกส่วนหนึ่งคือหัว หัวจะเป็นชุดอ่าผูกผม ด้วยโบอยู่นะฮะ สีผมจะไล่เงานะฮะ เข้มมาอ่อนแล้วก็เป็นใส ตรงช่วงปลายแบบนี้จะเป็นผูกเป็นหางอย่างนี้นะฮะ คือไล่สีมาเป็นใสอยู่ช่วงปลายเหมือนกัน น่าจะประมาณนี้ นี่ นี่ รายละเอียดถือว่าโอเคฮะ ตัวผมฟ้าไล่สีเงาหมดเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวผ้าคลุม ผ้าคลุมออกเป็นแดงนะฮะ ไม่ได้ลงไฮไลท์ หรือว่าอะไรข้างในตัดขาว แล้วก็ทำเป็นขนกึ่งขนอยู่ตรงนี้นะฮะ ที่คอก็มีเป็นตัวล็อกสีทองแบบนี้นะครับ นี่ ชุบ แล้วเขาก็จะมีเป็นฐานแบบฐานเบสให้อีกแบบหนึ่งเป็นเหมือน มีเป็นลวดลายด้านขอบอย่างนี้ให้นะฮะ นี่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว ดาบนะฮะ จะประดับ ขอบด้วยสีทองแบบนี้ แล้วก็ที่ปลายจะมีเหมือนเป็นลูกตุ้ม เชือกห้อยลงมาอย่างนี้ด้วย นี่นะฮะคร่าวๆประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราประกอบดูกันดีกว่า อืม ตัวผ้าคลุมเนี่ยมันจะดูเป็นเหมือนอยู่อิสระแบบนี้นะฮะ จะขยับได้นิดหน่อย หัวอ่าหน้ากากจะบังหน้าไปครึ่งหนึ่งประมาณอย่างนี้ ตัวฐานนี้จะเป็นตัวเสียบรูลงไปข้างล่าง ส่วนดาบเป็นแบบปักกับฐานเหมือนกัน น่าจะปักข้างอย่างนี้นุ แล้วก็จะอยู่ที่มือ ข้างนี้สิ ข้างไหน เดี๋ยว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  ดาบน่าจะปักด้านนี้ <laughs> อ่า ตัวขาอยู่ด้านนี้เนาะ นี่ มันก็จะอยู่แบบ อ่า ที่มือเหมือนจะมีล็อกให้เอาด้ามดาบเสียบเข้าไปที่มือได้ด้วย นี่ เข้า ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวเรา ให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ อืม รายละเอียดจะประมาณนี้ คือชุดทำออกมาได้โอเคนะ น่ารักอยู่ เป็นแบบชุด อ่า เขาเรียกว่าอะไร formal suit หรืออะไรประมาณเนี้ย นี่ รายละเอียดถือว่าดีเลย นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นริมุรุอีกชุดหนึ่งมาให้นะฮะ ส่วนความสูงของตัวนี้นะครับ อ่า ผมว่าจากพื้นเลยแล้วกันเนาะ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนนะฮะ นี่จากพื้นล่างเนี่ยจนถึงปลายผมตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง เซน ถือว่าไซส์ค่อนข้างโอเคเลยเนาะ นี่ นี่ ถ้าใครชอบเรื่องริมุรุตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โคตรน่าสะสมเลยนะฮะ ก็อย่าลืมไปลองดูที่ OHHO TOYs ของเราได้ฮะ ยังพอมีเหลืออยู่ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ